ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ channel ปลูกไม้นะครับ ก็มีบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้รู้จักนะครับหรือทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชื่นชอบในเรื่องของการปลูกบอนสีนะครับ channel ปลูกไม้นะครับเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับ เกี่ยวกับแกะกล่องรีวิว บอนสีนะครับ ซึ่งการแพ็กเกจนะครับการดูแลความเรียบร้อยในการส่งพัสดุ โดยเฉพาะในเรื่องของส่งต้นไม้นะครับ ก็จะเห็นว่า สำหรับกระถางนะครับ กระถางที่มีขนาดเล็กนะครับ เช่นกระถาง4นิ้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในเรื่องของเมืองเกาะเกร็ดแล้วก็ ของขวัญนะครับ ที่เป็นบอนสีไซส์เล็กบนกระถาง4นิ้วนะครับนั้นจะเห็นว่าใส่ในกล่องพัสดุนะครับไซส์ C นะครับ แล้วก็บุรองหนังสือพิมพ์ข้างในนะครับ ครอบแก้วบนกระถาง4นิ้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ ชมใน 2 คลิปที่แล้ว อันนี้นะครับไซส์กระถางผมไม่แน่ใจว่าไซส์เท่าไหร่นะครับ แต่เป็นการแพ็กเกจนะครับรอบๆนะครับ มีความมั่นคงแข็งแรงมากนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนนะครับ นอกจาก มาแนะนำนะครับ ติดตามเรื่องของบอนสีที่วันนี้นะครับ ผมได้สั่งซื้อในเพจบอนสีนะครับ มี สมาชิกกลุ่มสาธารณะ 310,000 กว่าคนนะครับ ดูณวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 8 กันยายนนะครับ 2564 ก็เป็นกลุ่มเพจ ที่มีจำนวนสมาชิกมากนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นไซส์กระถางกี่นิ้วนะครับแพ็กเกจแบบนี้นะครับ มีความปลอดภัยสูงขนาดไหนนะครับสำหรับบอนสีนะครับที่ไซส์กระถางมากกว่า 4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับเรียนรู้แชร์ประสบการณ์นะครับหากวันหนึ่งวันใดที่เราไม่ใช่เป็นผู้ซื้อนะครับ ที่เราจะเป็นผู้ขายบ้าง เปลี่ยนบทบาทจากผู้ซื้อเป็นผู้ขายหากเราจำเป็นจะต้องแพ็คไม้นะครับจำพวกบอนสีหรือไม้อื่นๆนะครับ อาจจะเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่เราจะใช้ในการส่งไม้ให้เพื่อนๆที่เรารักและก็ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ อันนี้ผมซื้อจากคุณมนตรีสอดแนมนะครับ ที่ผมโพสต์ในกลุ่มบอนสีนะครับ ก็มาเรียนรู้ว่าการแพ็คนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นพลาสติก โทษทีนะครับ เป็นกล่องกระดาษแข็งนะครับ ตัดให้เข้ารูปเป็นวงกลมนะครับ ขนาดเท่ากับปากตะกร้านะครับ แล้วก็ปิดด้วยเทปกาวสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ใช้ตะกร้านะครับ ใช้ตะกร้าในการส่งนะครับจะเห็นว่ามีขวดพลาสติกนะครับ มีขวดพลาสติก อยู่ข้างในนะครับ เป็นการกันขอบระหว่างกระถางนะครับ ใส่ลงไปทั้งขอบกระถางทั้งสองด้านนะครับ เพื่อ คุณมนตรีน่าจะเพื่อช่วยไม่ให้ขยับด้านซ้ายขวา นะครับเพราะว่าขนาดกระถางไม่เต็มตะกร้านะครับ แล้วก็มีการ ใช้เชือกฟางนะครับเชือกฟาง มัดร้อยนะครับ กระถางต้นไม้นะครับออกมาติดกับขอบตะกร้านะครับกับรู ช่องของตะกร้าด้านข้างนะครับ แล้วพันด้วยเทปแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูด้านล่างนิดนึงนะครับอ๋อด้านล่างไม่มีเชือกฟางมัดก้นกระถางนะครับแต่ว่าใช้การผูกรั้งกระถางต้นไม้ข้างในนะครับ แล้วก็ขวดนะครับจะเห็นขวดสีเขียวๆนะครับ ขวดนี้ ใส่ลงด้านข้างกระถางทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มัดเชือกโยงมาหาขอบกระถางนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมได้ ใช้มีดนะครับตัดเอาเทปกาวออกที่ทางคุณมนตรีนะครับที่ส่งไม้นะครับได้ พันรอบๆกระถางนะครับที่เป็นกระดาษเป็นแผ่นวงกลมตัดกลมเท่าปากตะกร้านะครับ ทีนี้ข้างในนะครับข้างในก็ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะแน่นหนานะครับเพราะว่ามีการเซฟป้องกันนะครับการ กระแทก ของกระถางต้นไม้กับขอบตะกร้านะครับด้วยขวดพลาสติกนะครับ แสดงว่าสองข้างนะครับซ้ายขวา ก็ถือว่าเซฟต้นไม้ได้นะครับ ระดับหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็น ถ้าใส่สีด้านนะครับถ้าใส่สีด้านเนี่ย ก็ยิ่งน่าจะมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับแต่ทาง คุณมนตรีนะครับ ก็คงพิจารณาแล้วว่าสองข้างนี้ก็เอาอยู่นะครับสำหรับ การ save นะครับสำหรับการ save กระถางนะครับ <coughs> พิจารณาแล้วก็อยู่นะครับเพราะว่ามีการรั้งเชือก <coughs> ฟางกับขอบตะกร้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับมาข้างในแล้วเดี๋ยวผมถอดออกมานะครับว่ามีการแพ็คอย่างไงบ้างนะครับสำหรับ <coughs> ส่วนกระถางแล้วก็ ครอบที่เป็นพลาสติกนะครับ ผมหลังจากที่นำเอากระถางต้นไม้นะครับออกมาจาก ตะกร้าแล้วนะครับ อันนี้ส่วนที่เห็นเป็นเชือกฟางสีแดงนะครับเป็นส่วนที่ทาง คุณมนตรีนะครับที่ส่งต้นไม้นะครับได้ผูกมัดเพื่อไปรั้งกับ รูตะข่ายข้างๆตะกร้านะครับ จะเห็นว่าที่มีเส้นรั้งเชือกรั้งออกไปที่ตรงตะข่ายเขียวของตะกร้าที่เป็นรูๆนะครับ แล้วก็เทปพันรอบตะกร้านะครับเพื่อยึดเชือกตัวนี้นะครับยึดเชือกฟางตัวนี้นะครับรอบๆตะกร้า นะครับไม่ให้ขยับรวมทั้งต้นไม้ถ้าขยับก็ขยับไปเป็นชิ้นเดียวก้อนเดียวกันนะครับอันนี้คือข้อดีของการ <coughs> แพ็คกระถางนะครับ รั้งผูกมัดกระถางให้เป็นเนื้อเดียวกันกับตะกร้านะครับ ซึ่งจะเห็นบางสวนบางที่นะครับ ก็จะรั้งตรงก้นกระถางกับก้นตะกร้าด้วยนะครับนั่นก็คือให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะขยับขยับก็ขยับเป็นก้อนใหญ่นะครับ ไม่โยกไม่โคลงนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีของการแพ็คที่เรา เชื่อมมัดโยงระหว่างกระถางกับตะกร้านะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เป็นชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่นะครับ บางสวนบางรายนะครับที่แพ็คนะครับที่ถึงผู้รับแล้วไม่ได้แพ็คแน่นหนาหัวท้ายแบบนี้นะครับ ก็ดินก็ ต้นไม้จะออกจากกระถางก็มีนะครับ หลุด ออกจากกระถางเพราะไม่ได้เซฟระหว่างหน้าดินบน ในกระถางนะครับ ดินก็หลุดร่วงมาต้นไม้ก็หลุดออกนะครับ กระถางก็อยู่ที่ต้นไม้ก็อยู่ที่นั้นเป็นในเรื่องของการแพ็คนะครับ ที่หากผู้ส่งขาดความระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับ ก็เกิดผลเสียนะครับ ถึงมือผู้รับก็ อาจจะมีอาการน้อยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอย มาถึงแล้วเหี่ยวเฉาดินไปทางนะครับ ต้นไม้ไปทางกระถางไปทางนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นได้นะครับ แม้ยังไม่เห็นด้านในนะครับ ครับเมื่อเราเอากล่อง พลาสติกครอบออกแล้วนะครับ ที่ทาง คุณมนตรีนะครับได้ ครอบด้านบนกระถางนะครับที่ครอบบนกระถางนี่นะครับ เอาออกไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าส่งจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ คุณมนตรีนะครับ ส่งจากสิงห์บุรีถึงเพชรบูรณ์นะครับ ก็ใช้เวลารวมนับวันส่งและก็วันรับถึงมือ ที่ชแนลปลูกไม้นะครับ ก็ใช้เวลา 2 วันนะครับ รวมวันรับ รวมวันส่งกับวันรับนะครับ ตอนนี้นะครับบอนสีที่ชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ อาจจะเห็นป้ายยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ป้ายชมพูนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับที่ดูก็จะเป็นบอนสีชมพูทวีปนะครับ เป็นไม้ตัวหนึ่งที่พื้นใบสีเขียวนะครับ แล้วก็ป้ายชมพูนะครับ นั่นคือลักษณะความสวยงามประจำของบอนสีที่ชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ แต่ตอนนี้เห็น ทาง ช่วงที่คุณมนตรีนะครับ ลงในเพจนะครับ เขาก็จะให้ข้อมูลนะครับที่ตรงกับไม้ที่ส่งมานะครับว่าแต้มชมพูน้อยนะครับ นี่ก็คือผู้ซื้อนะครับกับผู้ขายเนี่ยเราต้องให้ข้อมูลกันตรงนะครับ อย่างเช่นคุณมนตรีนะครับได้ให้ข้อมูล ในเพจนะครับ ในเพจที่ตอนที่ลงในเพจบอนสีนะครับ ก็ตามที่ได้แจ้งในเพจนะครับ ในกลุ่มเพจบอนสีนะครับ ก็เป็นตามนั้นนะครับ ลักษณะภาพ ส่งตรงที่หลาย ๆ ท่านบอกว่ามีปัญหาไม่ตรงปกอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็ต้นไม้ที่พบกับที่ลงในเพจนะครับ ก็เป็นชนิดเดียวกันนะครับ แต้มชมพูนะครับ เล็กน้อยนะครับ ป้ายน้อยที่ตามที่คำแนะนำในเพจตอนที่ ลงนะครับ อันนี้นะครับก็สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับการแพ็คด้านหน้านะครับ มั่นคงแข็งแรงตั้งแต่ภายนอกนะครับ จากตะกร้าเข้ามาสู่ถ้วยครอบนะครับ กล่องพลาสติกครอบลงไปจนถึงหน้ากระถางนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดหน้ากระถางที่แพ็คเหนือดินปากกระถางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนอกจากการ save นะครับ ผิวดินหน้าปากกระถางของบอนสีชมพูทวีปแล้วนะครับทางคุณมนตรีนะครับเขาก็ ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ชุบน้ำชุ่มนะครับ เป็นชั้นบนนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นการมาแชร์ประสบการณ์นะครับ บอกเล่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพื่อการแพ็คการส่งนะครับ ถึงมือผู้รับ นะครับ ที่คน รอคอยนะครับ คนที่สั่งไม้ก็รอคอยรอไม้นะครับที่จะได้ชื่นชมความงามนะครับ ที่เขา หลายๆคนก็ ไปเห็นในเพจนะครับ ในการลงซื้อขายจำหน่ายกันก็มีความต้องการที่จะเห็นต้นไม้งามๆนะครับ จากรูปภาพนะครับ จากเว็บ นะครับ จากเพจจากภาพมาเป็นของจริงที่จะมาถึงมือเขานะครับ ก็เป็นการรอคอยของคนที่ ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับ ที่จะเห็นไม้ถึงมืออย่างปลอดภัย และก็คงสภาพเหมือนกับตอนที่เขาเข้าไป F หรือว่า ซื้อขายกันในเพจนะครับ ครับชั้นนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ เป็นชั้นหนังสือพิมพ์นะครับ เซฟจนถึงกระถางด้านล่างเลยนะครับ สวยงามเรียบร้อยมากเลยนะครับ หนังสือพิมพ์ชุบน้ำเปียกหมาดนะครับ 3-4 วงเลยนะครับสำหรับ กระถางต้นนี้นะครับ กระถาง 8 นิ้วนะครับไซส์ 8 นิ้วนะครับ อย่างไซส์ 4 นิ้วที่เคยรีวิวในครั้งที่แล้วนะครับ เมืองเก่าเกร็ดกับของขวัญนั้นก็ส่งในกล่องพัสดุกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็ safe ลักษณะ safe ก็คล้ายๆกันนะครับ มีแก้วพลาสติกครอบนะครับ อันนั้นลงในกล่องบุด้วยหนังสือพิมพ์ แต่นี่เป็นไซส์ 8 นิ้วนะครับ ไซส์กระถางใหญ่ครับ คุณมนตรีก็เลือกที่จะใช้ตะกร้านะครับ อย่างที่ต้นคลิปนะครับ อันนี้ safe ได้ 100% นะครับลืมไปนะครับให้เครดิตของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ไปรษณีย์ไทยรับส่งตะกร้าได้ สมบูรณ์นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ไม่บอบช้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็นชมพูทวีปอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เห็นแม้จะเป็นป้ายน้อยนะครับ ป้ายชมพูน้อยๆที่มานะครับ นิดๆนะครับ กับพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะครับ ความเป็นมันเงาก็ ถือว่า สวยงามนะครับ เป็นพื้นใบเป็นลักษณะบอนสีที่มีความมันเงาเป็นแวววาวที่สวยมากนะครับ เมื่อต้องแสงแดดไม่จ้านะครับ ในช่วงนี้ที่รีวิว ที่ทำคลิปอยู่นี้แดดไม่จ้านะครับ ครึ้มๆนะครับ ก็ยังสะท้อนแวววาว เป็นมันวาวของพื้นใบที่เป็นสีเขียวแล้วก็ลักษณะเส้นใบที่สวยงามมากนะครับ ครับอันนี้เป็นชมพูทวีปอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ได้เข้าไป F ในเพจบอนสีนะครับ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มสาธารณะ 310,000 กว่าคนนะครับ จากที่เฟซของคุณ เบิร์ตมนตรีนะครับที่ลงขายในเพจบอนสีนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็มาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันนะครับถึงแม้จะว่า คลิปนี้นะครับมีชื่อคลิปว่า รีวิวแกะกล่องบอนสี ชมพูทวีปนะครับอาจจะไม่เห็นบอนสีชมพูทวีปตัวป้ายที่มีราคาสูงๆนะครับ ก็เป็นบอนสีชมพูทวีปที่มีป้ายชมพูนิดหน่อยนะครับก็รอลุ้นต่อว่าป้ายจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ แต่สำหรับคนชื่นชอบในการปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ามี ชื่นใจแล้วนะครับสำหรับได้เห็นบอนสี ในชนิดที่มีความสวยงามนะครับถ้าป้ายชมพูเมื่อไหร่จะมีความสวยมากนะครับนี่เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับที่ Channel ปลูกไม้ได้ ขอรับขอแบ่งมานะครับจากในเพจกลุ่มบอนสีนะครับขอบคุณคุณเบิร์ตมนตรีนะครับ นัดส่งไม้นะครับทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบตรงปกทุกประการนะครับ และก็มีความปลอดภัยไม้ไม่เสียหายแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับขอบคุณคุณมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมาดูพื้นใบ ของ ชมพูทวีปนะครับยังไม่ป้ายมากนะครับครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนให้ข้อคิดเห็นแนะนำได้นะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ